ครับก็สวัสดีครับก็อยู่กับสวนสละ สายน้ำผึ้งนะครับอยู่ในสวนยางพารานะครับที่เห็นอยู่สองฝั่งนะครับประมาณนี้ฮะ สองฝั่ง ก็เป็นสวนที่อยู่ไม่ไกลจากสวนผมนะครับแล้วก็ ปลูกพร้อมกันนะครับผมปลูกเลือกสละแขนงนอกเข้ามานะครับส่วนสวนนี้ก็ปลูกสายน้ำผึ้งนะครับ ก็เนี่ยครับปลูกด้วยเมล็ดครับต้นละห้าสิบกว่าบาทก็เนี่ยครับได้เพศผู้เยอะนะครับจากที่สังเกตนะครับเขาก็เริ่มเป็นดอกให้ผลผลิตแล้วนะครับ ก็ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ยาวๆนะครับแล้วก็จะเจอเมียสักหน่อยนะครับ พวกนี้สิ่งแรกที่ปลูกด้วยเมล็ดก็คือจะเจอลักษณะแบบนี้ครับก็คือผู้เยอะ อยู่แล้วนะครับแล้วก็ค่อยๆ อ่าเรียกว่าทีหลังก็คือเรื่องรสชาติอีกนะครับ บางสวนก็ขอให้ ก็บอกว่าต้นแม่ดีนะครับเอาเมล็ดมาปลูกแล้ว อ่า ขอให้เป็นเมียก็คือเอาทั้งหมดนะครับก็จะเจอปัญหาซ้ำซ้อนนะครับ ตายอีกแล้วนะครับเจอแบบนี้ถ้าอยู่ใกล้สวนผมก็คือเรียบร้อยนะครับ ถ้าลูกค้าอ่ารู้จัก เรียกว่ารู้จักอ่า สวนผมนะครับเพราะว่าอยู่กันไม่ไกลนะครับก็คือพอมาชิมสวนผมแล้วก็มาชิมสวนเนี่ย ที่เห็นอยู่นะครับเขาจะ ชิมเขาจะทานไม่ได้แล้วนะครับเขาจะจากที่มัน มันพออร่อยนะครับก็คือฝาดน้อยๆนะครับไอฝาดน้อยๆแต่ว่าเรา ทานที่พวกที่เขาเรียกว่าที่มันไร้ฝาดเข้าไปนะครับไอ้พวกนี้ครับมันจะเพิ่มความฝาด ขึ้นมาทันทีเลยครับเนี่ย ลูกก็โตใช้ได้นะครับก็เริ่ม เรียกว่า ปลูก พร้อมๆกันนะครับแขนงเยอะมากนะครับส่วนนี้ผมสามารถทำแขนงได้หมดนะครับแต่ว่า ถ้าท่านที่จะรับไปเพื่อดูแลอะไรพวกนี้ก็ก็ต้องแยกให้นะครับแยกให้ว่าต้นไหนรสชาติอร่อยนะครับต้นไหนรสชาติเด็ดนะครับเนี่ยมีเยอะนะครับนี่ฮะคานท่อยาวอะไรพวกนี้มีหมดนะครับ พวกนี้ติดเองหมดนะครับนี่ครับที่เห็นอยู่คือติดเอง ติดเองก็คือเขามีต้นผู้นะครับแล้วก็มีแมลงมาช่วย ผสมนั่นเองนะครับ ก็วันนี้ก็มาให้ดูปลานี้นะฝั่งนี้ฝั่งนู้นก็ยังอีกเยอะนะครับ ก็ต้องเข้าใจเจ้าของสวนด้วยเหมือนกันนะครับถ้าครั้นจะเอาแขนงมาปลูกก็ไม่ไหวเหมือนกันครับแขนงนอกแล้วก็มานั่งขยายอยู่นะครับ บอกเลยว่ามันมันไม่ได้เหมือนกันนะกว่าจะได้เต็มพื้นที่ตรงนี้ครับนานนะครับแต่ว่าถ้าเราทำงานผิดเราก็ต้องมาแก้ไขกันอีกนะครับแบบนี้ก็คือต้นไหนไม่อร่อยฟันทิ้งนะครับถ้าแล้วก็หาแขนงมาปลูกซ่อมอีกนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปนะครับเมื่ออยู่ สวนอยู่ใกล้ผมก็คือดับอนาถนะครับ ก็คือดับแน่นอนนะครับ มันขายได้มัน มันแปรรูปนะครับ ต้องทำแปรรูปการแปรรูปไม่ใช่มันเหลวไหลบางต้นก็อร่อยนะครับ สายน้ำผึ้งผมก็ไม่ใช่ว่าอ่าบูลลี่มันเสมอไปนะครับ ก็คือบอกเลยว่าที่มันอร่อยก็อร่อยนะครับ แต่ว่า มันไม่ตอบโจทย์ อ่าสำหรับผมนะครับ คือมันยังแพ้อ่า มันยังแพ้ต้นแขนงจากนอกอยู่นะครับ ก็เลยว่าอ่าต้อง อ่า อย่าสะสมให้เยอะนะเอาที่มันอร่อยสักสองสามสายพันธุ์พอนะครับ ก็คือระหว่างสายน้ำผึ้งกับ อ่าเพาะเมล็ด อ่านำเข้านะครับไอเป็นปนดุนำเข้า ปนดุนำเข้ามันทานอร่อยกว่าเยอะนะครับ ดังนั้น อ่า สายน้ำผึ้งก็น่าจะอยู่ได้ ไม่นานเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าสายไอ้พวกอ่าปลูกเมล็ดพวกนั้นนะครับ เริ่มเริ่มจะให้ผลผลิตกันเยอะแล้วไอ้พวกปนโดตะกร้าแดงอะไรพวกนี้ครับทานอร่อยกว่านะครับ อร่อยกว่าพวกสายน้ำผึ้งกว่าอ่าอีกนะครับ เนี่ยมันมันมันต้องทำงานซับซ้อนแล้วพอ เขาเห็นว่าผมปลูกแขนงแล้วเขาไปทานของผมเนี่ยครับ เขาก็ต้องเปลี่ยนใจอีกแล้วนะครับ ก็คือเจ็บแล้ว ในส่วนกรณีนี้ก็คือเขายังไม่ได้ไปทานนะครับ แม้สวนจะใกล้ๆกันนะครับ แต่ว่าถ้าไปทานของผม ก็ ทำใจครับก็ต้องทำใจอยู่แล้วก็ อ่า ก็ต้องรอนะครับ บางท่านก็ไม่มีงบประมาณหรือว่าเงินทุนหรือว่าเวลาเนี่ยซื้อไปสักสองสามแขนงแล้วมานั่งทำแขนงขยายอยู่แบบนี้เขาไม่เอานะครับ บางท่านเขาจะเอาปลูกเต็มๆแบบนี้หน่อยก็ นั่นแหละครับ มันนานนะครับ มันไปเหมือนสุมาลีนะครับ สุมาลีต้นละสี่พันแรกๆไม่มีใครซื้อกันนะครับ คนที่กล้าซื้อทีละสิบต้นเขาก็ลอยลำไปแล้วนะครับ มาทำแขนงขาย มาแยกมาขายผลกิโลละหนึ่งร้อยสมัยก่อนนะครับ ต้นละสี่พันนะครับเมื่อก่อน แล้วก็ส่วนอพอลงมาต้นละสี่ร้อยห้าสิบ ปลูกกันเยอะนะครับ ทีนี้ปลูกกันเยอะแล้ว เหลือสามร้อยห้าสิบก็ปลูกกันเยอะอีกนะครับ กลายเป็นว่าล้นตลาดแล้วครับ มาปลูกพร้อมๆกันหมดนะครับ ส่วนคนที่ปลูกยุคแรกๆเขาลอยลำไปแล้วนะครับเขามีลูกค้านะครับเขาได้ส่งออกนอกเป็นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเขา เกิดก่อนนะครับ เกิดก่อนก็ย่อมเลือกตลาดที่ดีที่เหมาะสมกับเขาได้ก่อนนะครับเป็นอีกข้อดีของ ของท่านที่ทำแรกๆนะครับ เราจะได้รู้มีประสบการณ์มากกว่านะครับ ก็นี่ครับอยู่กับ สายน้ำผึ้งให้ดูในสวนยางนะครับ ส่วนถามว่าปลูกในสวนยาง มีข้อดีข้อเสียไหมเขาบอกว่าเออ ข้อดีก็มีนะครับ ข้อเสียก็มีนะครับ ส่วนนี้ผมไม่ขอพูดละกัน แต่ว่าถ้าถามว่า สมควรปลูกไหมผมบอกว่า เอายางออกสักหนึ่งไร่อะครับ แล้วก็ปลูกกล้วย แล้วก็หาพันธุ์ดีไปลงครับ แล้วก็พอ พออายุสักสามปีก็เอากล้วยออกครับ มันจะ ดีกว่าจบกว่ามาเล่นครับ มาเล่นก้ำก้ำกวมกวมอยู่ก็คืออ่า พืช ปลูกอ่าแต่ได้ทั้งยางได้ทั้ง ได้ทั้งยางได้ทั้งอ่าสละอย่างเงี้ยครับมัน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 ยากครับที่จะได้สองอย่างที่มันแต้มเรา บางท่านก็จินตนาการขึ้นมาเองนะครับ แต่ว่าหลักความจริงบอกเลยว่า มันได้ไม่เต็มที่นะครับ ก็วันนี้มาพูดคุยกันเล็กน้อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ทั้งช่องทาง YouTube แล้วก็ ในเพจ Facebook นะครับ ก็สำหรับท่านที่ ยังไม่ เรียกว่ายังไม่รู้จักเพจก็เพจชื่อ สวนสยามขออภัยครับ สวนสละไทยอินโดพัทลุงนะครับ ก็พิมพ์ค้นหาใน Facebook ได้นะครับ ก็เข้าไปพูดคุยกันในสวนนั้นได้นะครับ เข้าไปดูงานไปดูอะไรต่างๆนะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีครับ